สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ ในวันนี้เราจะทำการแลก ผู้เล่น หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไป ไปลุยกันเลย หนึ่งแสง สองแสงแผงเสมอ ไป บูบมา บูบมา ฮะ บูบ มา นะ อังกฤษ แอล ดับเบิลยู แมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้แจ็คกิลลิตมา โอ้โห ได้อาจารย์แจ็คกิลลิตมา เอา ได้มาก่อนอีก เอา เดี๋ยวไม่อีกไม่นานก็จะได้ไอ้จากแพ็คนักเตะปริศนานะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแจ็คกิลลิตนั่นแหละนะ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน เอา วันนี้จะจับลงแผน ห้า สอง หนึ่ง สอง นะ เอาไปดูนี่แจ็ค เดี๋ยวเอาแจ็คกิลลิตมา train ก่อน เดี๋ยวจะเอาตัวไหน train ดี เอามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยอ่าแล้วช่วงท้ายคลิปก็มีแมตช์เหมือนเดิมมาแหละ เอาลุย เอา train คาเซมิโร่ดีกว่าอืมอาจจะไม่ได้ไปต่อพักหน้าแล้ว แต่ว่าแจ็คนี่ได้ไปต่อกับ train สามสิบไปเลย เอา มีแต้มโอนเวลพอดีก็จัดไป สามสิบ ได้ โอ วี อาร์ ร้อยยี่สิบ ส่วน stat ก็เข้าไปดูตามนี้เด้ออ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู เอาหยุดหยุด pause pause เอาดูเด้อ ไปดูเรื่อยๆช้าๆถ้าไม่ทันก็ pause หยุด pause หยุดเอา โอ้ได้กัปตันแจ็คกิลลิตนะตัวจีตัวจ้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ แอล ดับเบิลยู ไปต่อซีซั่นหน้าแน่ๆเอา นี่แหละเรามาเปิดให้ดูก่อนเซ็นสัญญาปริศนา หนึ่งห้า แอล ดับเบิลยู อังกฤษก็ไม่มีใครหรอกก็น่าจะความเป็นไปได้น่าจะเป็นแจ็คกิลลิตนั่นแหละเอาได้มาก่อนเล่นก่อนลองก่อน นี่ก็บอลลองระบบ ห้า สอง หนึ่ง สอง นะอ่ะที่ใช้ประจำนี่แหละ อาจจะไม่ค่อยตรงกับ ตำแหน่งผู้เล่นเท่าไหร่ก็จับมายืนหน้าไปก่อน เดี๋ยวยังไงก็มีโอกาสได้เล่นแจ็คกิลลิตอยู่นี่ละอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามระบบ ต่อไปอาจจะใช้มีปีกสองข้างแต่เป็นหลังห้าเหมือนเดิมเอาค่อยว่ากันไป ลงแรงกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆทั้งสิ้น มา เจอกับทีม ลูกบอลขาวๆแดงๆนี่แหละเอา ผมเป็นทีมเยือนนะ เอาผมเป็นทีมเย้าขอโทษขอไปดูพีททีมเย้าในระบบ ห้า สอง หนึ่ง สอง มาเจอกับเพื่อนๆ สี่ สาม สาม แอคแท็ก เอาได้กับตันแจ็คก้อน จะจีจาดแค่ไหนเอาจากกับจันแจ็คได้เคลียร์เลย ออวิลันอ่ะที่จันแจ็คเอาส่งกลับมา ออวิลัน เนสตา โยกไปโยกหนึ่งสองสามที่ตอเรส โอ้โหโดนโรนัลโยเคลียร์ออก ลามจะส่งเฟอร์นันโดตอเรสหลังเก้าเก้านี่แหละแต่เทน เต็มแม็กเลยร้อยสี่ โอ้โหใส่ช่องหมาเอนโซ ตัดมาที่อืมกองหลังเรายังเข้าประกบได้หลังเอาตั้งห้าลามอ้าวเกือบอยู่คุกคิกหน้าประตูเอาลามไปสวิเซอร์โยกหนึ่งสองสามสี่ส่งมาออวิลันไว้เอานนเคลียร์ สองสองสามสี่ เอาสวิเซอร์โยกได้โยกเนตา เนตาทำเกมมาเฟอร์นันโดตอเรสโยกหนึ่งสองสามสี่เห็นอาจารย์แจ็ค ส่งแจ็คโยกไปหนึ่งทีเอาทะลุช่องมาคาร์ลอสอาเบโตโอ้โหโดนสกิดทริปเปียนะ ที่เอนโซมีซาบิเซอร์ตามอยู่ เอาเจเจโอโคชาโอจีตัวจานริมเส้นอือหือโยนมาในโม่งโดยวาราน เดบอยกิเลสโอ้โหอวิลันผิวจัดแต่งทะลุช่องอือหือไปตามนัด เอาได้อยู่หนึ่งสองโยกฟอนโดตอเลสโดนสกัด เอา ได้ผิวอยู่แต่ว่า หมดไวหน่อย เอายูชิกาสไลด์ ริวันโดโอ้โหมาที่ ทิมเบอร์อ้าวเนตาสกัดเอาได้ลูกฟรีคิก ได้ฟาวเอา จะได้เตะบึ้มไปข้างหน้าบึ้มไป จันแจ็คงงเอาเดอะบอย คาร์ลอสอาเบโตมาที่อาจารย์แจ็คเกือบหลุดนะแล้วหลุดที่เป็นประตูเลยแหละสปิเซอร์ เจเจโอโคชาอืมจีจ้าเหลือเกินริมเส้นมีแม่แม่แม่ไกวประกบอยู่โหประกบรอดมาถึงบอลลานอยู่เดอะบอย ยกมาที่อาจารย์แจ็คอาจารย์แจ็คยกหนึ่งสองสามสี่ทะลุช่องมาที่โอ โอวิลันเอาได้ติดโอวิลันนะยกมาหนึ่งสอง ผิวหมาลูดโอ้โหตีสามปั่นโป้ง ปั่นมือซ้ายติดผู้รักษาประตูไปก่อนเอาไอ้ลูกเตะมุม ฟีบลามทำยังไง มองหาผู้คนแล้วเอามีมารอบอลอยู่ข้างหน้าเอาส่งเลยเดอะบอยเดอะบอยโยกหนึ่งสองสามสี่ส่งมาตัดกลางเดอะวาลาน โกโกโก โอ้โห ส่งให้แอซิดอย่างสวยงามหน้ากรอบเขตโทษเลยเอาส่งถึงที่ เดี๋ยวตอนที่จับลงแรงใน การไลฟ์นะนะอาจจะได้จับ พี่แจ็คกิลลิตมาหลายตำแหน่งหน่อยแต่ตอนนี้ จับมารีวิวแบบด่วนๆทันควันเอาเอาลงมายืน ซี เอ เอ็ม อยู่ก่อน แต่จริงๆก็ไม่ได้ stat อะไรหรอกแต่ว่าอยากให้เป็นตัวปั้นเกมเพราะว่ายืนหน้ารู้สึกเป็นเงียบๆเหงาๆก็เลยส่งดิมันโดลงมา ไปลุย ในครึ่งหลัง เพื่อนได้เคลียร์ออวิลันวิ่งมาแล้ว ตามประกบโดยทิมเมอร์ ลิวันโด มาที่เอนโซเฟอร์นันเดสมีสเปเซอร์สกบอยู่เอาลามแท็กได้ออกไป ช่วงนี้ สายฟรีนี่เข้าเยอะจัดเลยนะโอ้โห เพิ่งทำเติมแพ็คไปเกลือจัดโอ้โห ไม่ได้อะไรเลย <laughs> แต่มาได้ตัวฟรี <laughs> อยากจะหัวไปเช็ค เลี้ยงขึ้นมากินแดนมาให้เดอะบอยสบิเซอร์สบิเซอร์มองทางขวาได้หลาม หลามขึ้นเกมมาหมุนแล้วโยกหนึ่งทีเอา ได้อยู่มาที่สบิเซอร์เอาสบิเซอร์โยกทิ้งทิมเบอร์อยู่ แต่เลมันที่พระผิด โยนมาถึง เกือบถึงนะ แต่ไม่ถึงเอาเอาเวลันได้ตัวเอาไม่ใช่เอาเวลาเอาเวลันสกัดได้ส่งมาที่เอาเวลันต่อเอาลิ้นพันแล้ว เดบอยแทงมาลิวันโดโอ้โหโดนอีกแขนไหลประกบเอาจับบอลลันอีกคาร์ลอเบโต โอโคชา เบิร์นใหม่ที่ เอาทันอยู่ ลิวันโดเอาโหคืนหน้าโกเรียบร้อยเลยเอามาที่โอโคชา มีประกบสองอยู่เอายกมาที่เนสตาเตะออกไปโอ้โหยิงส่วนตุ่มเดียวเอนโซเฟอร์นันเดส โอ้โหเขายังไงเนี่ยโอ้โหยกนิ้วโป้งให้เพื่อนเลย ยิงมายังไงเนี่ยก็คมจัดเลยยิงโป้งเดียวเข้าประตูไปอย่างสวยงามโหโกพุ่งไม่ทันเลย เอาเหลือเวลาเจ็ดสิบเอ็ดนาทีตอนนี้กลับมาสู่เกมหนึ่งหนึ่งโอวิลันได้เคลียร์ลิวันโดเนสตา เนสตามาที่เดบรอย เดบรอยยกหนึ่งสองออโดสกิดโดยเนมา อลอนโซอ้าวโดนเกี่ยวอีก เอาเพื่อเปลี่ยนตัวออก เราได้เคลียร์โดยแม็กไว้ อาส่งสั้นๆให้ เค วี บี เควินเดอะบอยเอาโอ้โหคืนหลังโดนมูโกโก้ตัดบอลไปได้ ส่งยังไงเงี้ยโอโคชาไปที่ว่าง เอายังเบียดได้อยู่ที่แม็กไว้เดอะบอย ค่อยๆปั้นมา ค่อยๆปั้นมาเดอะบอยถึงที่อลอนโซโอ้โห ลิวันโดดักทางไว้เนมา เทเลมัน ตอนที่มูโกโก้เทเลมัน ยก ไม่จับเลยยิงโอโคชาอย่าง โอ้โหยิงยังสุดเลยยกนิ้วให้เลยจริงๆโอ้โห บุกแทบตายโดนส่วนสองทีปุ้งดับเลย <laughs> เอาเอาองดีมาได้ทันไหมน่าจะไม่ทันแล้วล่ะเอาลิวันโด ออริลัน ลักไก่จะเปิดแล้วเรียบร้อยเปิดโอ้โหเปิดไปทางไหนก็ไม่รู้เสร็จเลย เรียบร้อย เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีอืมเอา ลุ้นต่อเอาได้ตัดบอล เอาไม่ได้อีกเดบอย ยิง โอ้โห โอเคปีเตอร์เช็คซาดยาวๆไปยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อย เตะบึ้มไปเลยยาว โอ้โห หมดเวลาสักก้อน อือหือเสียดาย เอา แล้วถ้าเกิดเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย